นี่จ้ะเธอวันนี้ฉันจะทอดปลาอินทรีหลายๆคนเนี่ยปลาอินทรีเนี่ยมักจะกินปลาอินทรีแบบเค็มมาที่เป็นตากหมักเกลือมาแล้วก็กินกับข้าวต้มแต่วันนี้ได้ปลาอินทรีสดนะคะนี่ยังเนื้อยังเป็นสีอย่างนี้อยู่เลยปลาอินทรีเนี่ยเป็นปลาชนิดหนึ่งที่เขาเรียกเป็นปลาเนื้อขาวไม่ใช่ปลาเนื้อแดงหรือไม่ใช่ปลาเนื้อส้มอันนี้เป็นปลาเนื้อขาวซึ่งเดี๋ยวเราจะทอดเฉยๆไม่หมักเกลือไม่หมักอะไรเลยนะคะและเดี๋ยวจะมาราดด้วยน้ำปลาที่เป็นน้ำปลากวนแบบกินกับปลาทอดน้ำปลาแบบนั้นนะนี่เดี๋ยวเราไปทอดกันปลาอินทรี และเดี๋ยวนี้มันสำเร็จรูปไปหมดแล้วมันสะดวกสบายนะคะไม่ต้องมานั่งกวนน้ำปลากับพวกน้ำตาลปี๊บซื้อน้ำปลาที่เขาสีเขียนว่าเป็นน้ำปลาปรุงรสอเนกประสงค์สำหรับกินกับปลาราดน้ำปลาได้เลยดิฉันก็ราดลงไปเลย นะราดลงไปบนตัวปลา แค่นี้เองนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำปลาสำเร็จรูปทำยังไงเอาน้ำปลาปกติกวนกับตัวน้ำตาลปี๊บนะใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยแล้วทิ้งไว้ให้เย็นแค่นี้เอง ไปกินข้าวกัน
ดูนะดูนะ